สวัสดีพี่น้อง FC ผู้รอคอยลาวพัฒนาเด้อ ผู้ใดรอคอยกะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สมคำถ้ารอคอยในเด้อ มาแล้วมาแล้ว ลาวพัฒนาวันที่ 31 เป็นจังไดพี่น้อง ผู้ใดล่ำซ้ำแน่ ผู้ล่ำผู้ซ้ำอยู่ดอกตี้เนาะ มีผู้กระเป๋าตึงอยู่ดอก มีผู้กระเป๋าตึง มีผู้กระเป๋าเต็มอยู่ดอกตี้เนาะ วันที่ ของวันที่ 31 จ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เข้ามาเบิ่งเด้อ วันที่ 3 เด้อบัดนี้ วันจันทร์ที่ 3 เมษาละพี่น้อง 31 มีนา มื้อหนึ่งหั่น บัดนี้ 3 เมษา เข้าศักราชใหม่พี่น้องเอ้ย ร่ำรวยกันอีกคือเก่านะ ลาวพัฒนาเฮาไปได้ตลอด ขึ้นอันดับหนึ่ง ลาวพัฒนา เขาดี แตกดีเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็เชียร์ก็แชร์เด้อ สม อยากถ่าอยากเบิ่งเด้อ ให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆ ปู่ขุนก็ขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่ซอยสร้างน้ำทำบุญนำปู่ขุนเนาะ ของลาวพัฒนา มีโยมผู้หนึ่งสร้างน้ำทำบุญนำอยู่ดอก ซอยค่าสมุดปากกาอยู่ แต่ว่าจื่อชื่อเพิ่นบ่ได้แล้วล่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้บุญนั้นกลับไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ผู้สร้างน้ำทำบุญกับลาวพัฒนาปู่ขุน สร้างน้ำทำบุญมา 500 บาท ให้บุญนั้นกลับขึ้นไปหา วันจันทร์นี่ให้ได้ร้อยพันพันเท่าไปเลย ของที่ทำบุญมาเนาะ วันจันทร์ที่ 3 นี่ ร่ำรวยร่ำรวยกันเด้อ เอามาเบิ่งเด้อ วันนี้วันที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 3 เมษาบัดนี้พี่น้อง ลาวพัฒนามาแล้ว มาพี่น้อง FC รอคอยหลายคนอยู่ดอกตี้เนาะ หลายเจ้าอยู่ เชียร์แชร์บอกต่อในเด้อ บอกให้พี่น้องผู้ขาลาวพัฒนาได้ฮู้จักนำกันหลายๆคน ได้เห็นได้ฮู้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เข้ามาเบิ่งแล้วก็เชียร์ก็แชร์ไป ผู้คนก็มีกำลังใจดี คันพี่น้องเบิ่งหลายๆ มาเบิ่งหลายๆนะ ได้เห็นนำกันหลายๆ อ่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง 3 เมษาได้ 66 มาแล้วพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนา แม่นๆ ต่อกันหลายมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อต่อกันหลายมือแล้วแตกต่อกัน เคยแม่นก็ต้องแม่น เคยหนึ่งก็ต้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นสองไปบ่ได้เนาะ เคยหนึ่งก็ต้องหนึ่งคือเก่ามา มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์เด้อ ที่สาม ก่อนอื่นก็เลขตั้งหลักก่อนเนาะเลขเคียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขหมุนก่อนเลขวิ่นก่อน บนล่าง บนล่าง เลขเคียงเลขหมุน 0 1 2ผู้จับให้บ่มักก็ไปจับเอาก็ได้ เห็นบ่เที่ยวที่แล้ว ถือหมดทั้งบนทั้งล่างเลยเลขเคียงเลขตั้งหลักเขาเพิ่มสามตัวก็เข้า สามตัวก็ติดหมดได้ติดทั้งสามตัว6 6 9 5 9 6 9 5ถือหมดพี่น้องเอ้ย 2 5 2 5 6 7 8 9เลขเคียงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เลขเคียง เลขเคียงเลขตั้งหลักเลขเคียง เคียงเลขตั้งหลักมี1 2 3 4 5 6 7ตัว7ตัว1 2 3 4 5 6 7 8ตัว8ตัวพี่น้อง วันนี้หลายแน่แต่ว่าจับคู่แล้วก็บ่หลายดอก จับคู่ดอกก็บ่มีกี่คู่ดอก หลายแต่เลขเคียง ว่ามันจับออกหลายโตเนาะ จับแล้วมีหน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ย อ้าว จับคู่ จับคู่กับ0 1 0 1 1 2 1 2 1 2 9 7 9 7 9 7 97 95 95 95 95 65 65 65 85 เห็นบ่ล่ะ58พี่น้องเอ้ย58พี่น้อง58 85เอาลบออกไปตัวนี้58 58นี่เขามาหลายตัวก็จัดให้8คู่เนาะพี่น้องเนาะ60 60เลขวิ่งพี่น้องเลขวิ่งบาทเนี่ยวิ่ง
มาดูดวง แล้วก็มาแต่ มาเป็นน้ำค่ะ
เลขวิ่ง
เฮ็ดน้ำอาจารย์ค่ะ ค่ะ เอาพระมาถวายเพิ่นมาเฮ็ด
เลขวิ่ง9
เฮ็ดน้ำค่ะนี่แม่เฮ็ดน้ำเพิ่นมาเพิ่นอยู่ไสค่ะเพิ่นมา
เลขวิ่ง9 7 9 7วิ่งเด้อพี่น้อง9 7วิ่ง
เพิ่นจะได้ปูได้ละเอียดบ่ค่ะ
9 7วิ่ง2 3ตัว2ตัว2 3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ2 2 6 5 2 6 5 2 6 5 265 897 8 9 7 4 โต 8265 82 6 5 265 8265 2897 2897 2897 เลขวิ่ง รูดเด้อพี่น้องเด้อรูดเลย รูดเลย รูด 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 วิ่งเก้าวิ่งเจ็ดรูด กลมเด่น 97 97รูด 65รูด สองรูดพี่น้องอยากรูดก็รูดสองรูดคือสองรูด ให้จ่อเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวร่องทั้งนั้นนี่ เด่นมีสองคู่พี่น้อง กลมเด่น สามตัวฟัน 897 ตัวร่อง สี่ตัวฟัน ฟันล้านพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณผู้ ส่งปัจจัยมาทำบุญค่าสมุดปากกาเนาะ จำชื่อว่าได้ ประกาศเกียรติคุณให้ ทำบุญค่าสมุดปากกามา500 บาท เมื่อนี้เอาหลายๆมือวันที่3นี่เอา พันพันเท่าเลยเด้อ FC เด้อ เอาหลายๆเอาขึ้นหลายๆทำบุญก็ต้องได้บุญเนาะ ขอบคุณที่บ่ลืมครูบาอาจารย์ ให้เด็กให้เบอร์ไป โชคมันกับทำบุญมานำครูบาอาจารย์เนาะ นี่คือเบอร์โทร 063 091 7 7 5 8 ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาแล้ว ลาวพัฒนาที่ทุกคนรอคอย ไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ แชร์บอกต่อๆกันไปหลายๆให้ฮู้จักหลายๆคน เด่นๆดังๆของปู่ขุนเขาตลอดพี่น้องแตกตลอด3งวดซ้อน4งวดซ้อนเข้ามาแล้วจำได้ แล้วแตกตรงกับแตกตัวกลับ ขยับเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละตัวกลมตัวเด่นกะ จัดเจน ลังเทียมันก็ออกตัวร่องคือ9669บางหนึ่งหัน ออกตัวกัน ตัวกลมตัวเด่นบ่ออกแต่ว่าตัววิ่งวิ่งลูดได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ มาแล้ว ของวันที่3เมษายน รอบแรกเปิดศักราชเดือนใหม่ เดือนเมษายน ปีใหม่ไทย วันที่3เมษายน66เนาะพี่น้อง รัฐบาล โอ้ยบ่แม่น ลาวพัฒนาบนรางเด้อพี่น้องเด้อ เราผิดเราถือเราปูก็ได้ เลขเคียงเลขตั้งหลักบนราง0 1 2 5 6 7 8 9ถ้าบ่มักปูจับให้ก็จับเอาเองใน8ตัวนั่นละพี่น้องงวดนี้หลายแน่จักน้อย วันนี้ก็จับคู่ก็65 58 60เนี่ยเบ้ากวนจังได๋ฮะนี่เอาเบ้ากับไม่ก็ได้ จับคู่กับ01 12 97 95 65 58 60พี่น้อง วิ่งลูดกะ97พี่น้อง กลมเด่นกับ97สองกลมพี่น้อง97กับ65เด้อพี่น้องเด้อตัวเด่น แต่ว่าตัวตั้งกับ65นั่นแหละเอาตัวตั้งกับ97แล้วพี่น้องตัวล่องกับ65รูดได้ทั้งสองอย่างนี่แหละทั้งสองกลมนี่แหละพี่น้อง สามตัวกะ265 897 สี่ตัวกะ 8265 2897 กลมเด่นกะ 897 กับ 2897 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปู่ขุนก็นำมาฝากเด่นๆ ดังๆ แตกตลอดของปู่ขุนเข้าตลอด พุทธรอติดตามกับบ่ผิดหวังจักเทื่อเนาะ ปล่อยแล้ว มื้อนี้ปล่อยแล้ว คือวันที่ 2 ปล่อยแล้ว วันอาทิตย์ที่ 2 ปล่อยสู่สายตาพี่น้องแล้วเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้เห็นแน่ว่าเห็นแล้วเด้อปู่ ลางเทื่อผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็น ปู่บ่เห็น ต้องเห็นแหม ปู่บ่หลงดอก บ่ลืมว่าบ่ปล่อยดอก ต้องให้เอฟซีเห็นทุกเทื่อ พยายามเบิ่งให้เป็น ติดตามให้เป็นเด้อ กดกระดิ่งติดตามไว้ กดกระดิ่งติดตามไว้ก็ต้องเห็น บ่แม่นทวงมา ปู่ปล่อยแล้ว ปู่จังได๋ก็ปล่อยก่อนออกก่อนมื้อหนึ่งอยู่ บางเทื่อมันสับสนมากกะ มื้อหวยออกก็ปล่อยคือเก่า ว่าบ่หลงบ่ลืม เอา เดี๋ยวต่อไปวันที่ 3 นี่ก็ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนโชคๆ มันๆ กันเด้อ ขอบบุญขอบคุณผู้ซอยค่าสมุดปากกามา ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เงินทองไหลมาเทมา บ่เจ็บบ่ไข้ บ่เจ็บบ่จนกันเนาะ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดี